สังเกตมือนะคะทุกคน สังเกตมือค่ะ ดูสิ นานแล้ว นานแล้วใช่ไหมลูกมิกกี้ ที่ไม่ได้เข้ามาในครัว ไม่ได้มาเฝ้ามามีทำกับข้าวใช่ไหมลูก วันนี้เด็กน้อยก็ง่วงนอนเหมือนเดิมนะคะ จะเป็นคลิปไหนๆ เวลาที่เข้ามาในครัวมาเฝ้ามามีทำกับข้าว เด็กน้อยก็จะง่วงตลอด ใช่ไหมคะลูก มิกกี้ครับ มิกกี้ครับ ใช่ไหมลูก มิกกี้ง่วงตลอด มามีมีลูกเยอะ มีลูกเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะลูก หนูก็เลยไม่ค่อยเป็นส่วนตัวเท่าไหร่ แต่ก่อนเวลามามีทำกับข้าว หนูจะเข้ามาเฝ้ามาให้กำลังใจมามีตลอดเลยใช่ไหมคะลูก ตอนนี้ทั้งจะน้องๆ ทั้งจะพี่ลักกี้ วุ่นวายกันไปหมดเลยใช่ไหมลูก ใช่ไหมลูก เห็นไหมพี่ลักกี้ก็เข้ามาเมื่อกี้ มามีใจดีเฉยๆวันนี้ เพราะว่าเอานมให้น้องกินเนาะ ก็เลยให้น้องเข้ามาใช่ไหมลูก น้องทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นน้องบิสกิตแล้วก็น้องแพนด้าด้วย มามีก็ให้เข้าอยู่นะครับ ปกติก่อนไม่มีน้อง มามีจะให้หนูกับพี่ลักกี้วิ่งกันให้ว่อนทั่วบ้านเลย ขนาดเวลาทำกับข้าว มามีก็ยังให้พวกหนูวิ่งเล่นใช่ไหมคะลูก ใช่ไหมลูก เด็กน้อยไม่นวดให้ทุกคนดูอ่ะลูก หืมถ่ายจนจะจบคลิปแล้วนะลูกเนาะ สวัสดีครับใช่ไหมลูก มาสวัสดีตอนจบใช่ไหมครับลูก เด็กน้อยของมามี สงสารจังเลยใช่ไหมลูก มาเฝ้ามามีทำกับข้าว เก็บกวาดล้างถ้วยล้างชามใช่ไหมลูก เพราะผมไม่ได้เข้ามาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่มีน้องน้อยเนาะลูกเนาะ มามีเอาน้องน้อยกับพี่ลักกี้ออกไปแล้วนะคะ ก็เลยให้พี่มิกกี้อยู่กับมามีสองคนเนาะลูกเนาะ เอาบรรยากาศเดิมๆ บรรยากาศเก่าๆของเราใช่ไหมลูก มาให้ทุกคนดู บรรยากาศที่เด็กน้อยมาเฝ้ามามีทำกับข้าว มาให้กำลังใจมามีเนาะ ใช่ไหมลูก เด็กน้อยง่วงนอนแล้ว ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีอะไรมากมายเนาะ แค่เอาความขี้เศร้าของเด็กน้อยมาให้ทุกคนดูเหมือนเดิมค่ะ ก็ถ้าใครรักใครชอบพวกเรา My Ubon Family แล้วก็น้องมิกกี้ ก็ฝากทุกคนช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามแล้วนะคะ ถ้างั้นก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายค่ะ เดี๋ยวมามีปล่อยให้น้องนอนก่อน เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ